สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาพ้อกันอีกนะคะเด้อ วันนี้จะพามาเพาะผักสลัด ผักสลัด ลมก็แรงเนาะ ลมมัน เขาบอกว่ามันมาตั้งแต่ประเทศจีนมาฮอดบ้านเรามันก็หนาว มันพาพายุโซนร้อนแล้วก็ความกดอากาศต่ำ มันก็หนาวเนาะ จะลดลงเท่าไหร่อะ 4 องศา มันก็เหมาะกับการว่าจะปลูกผักเนาะ พอดีเราหนาวเราก็เลยจะปลูก แต่มันหนาวบ่กี่วันแล้วค่ะ ถึงวันที่ 8 วันนี้ก็วันที่ 3 แล้วเนาะ อีก 5 วันเนาะ แต่เราก็อยากเพาะผักสลัดกินอยู่แล้วเด้อค่ะเด้อ แต่นี่ในการเพาะของเรา เราก็จะมีดินเนาะ ดินของเรานี่ก็จะเทียบเท่ากับพิษมอส เทียบเท่ากับดินพิษมอส แต่เราทำมาเองนะคะเด้อ ทำมาเอง ผลิตขึ้นมาเอง เพราะว่าเราผลิตขายดินอยู่แล้ว แต่นี้ อันนี้เราก็เลยมาทดลองทดสอบให้ลูกค้าดูว่าดินของเราดีขนาดไหนเนาะ ส่วนผสมของดินเพาะผักสลัดของเราเนี่ยเนาะ ส่วนผสมมีอะไรมั่ง เดี๋ยวแม่อองบอก หนึ่ง ดินร่วนเนาะ หนึ่ง ดินร่วน หนึ่งส่วนเนี่ย สมมุติว่าเราตวงเนาะ เราก็ตวงถังต่อหนึ่งส่วน แล้วก็เอาถังมาลูกหนึ่งก็ตวงเท่ากัน ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน ขี้งัวหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แต่ขุยมะพร้าวนี่เราจะนำขุยมะพร้าวที่แห้งๆ อ่ะไปแช่น้ำ 3 คืน ใน 3 คืน 3 วันเนี่ย แต่ละวันเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนน้ำออกทุกวัน 3 วัน จนกว่าสารแทนนินของเขาจะลดน้อยถอยลงไปเนาะ เพราะว่ามันฝาดเพื่อนๆ มันฝาดแล้วมันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราไม่โตนะคะ แต่นี้พอได้ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้ว เราก็เอามาผสมกันกับทุกอย่างผสมกัน 4 อย่าง ที่ขาดไม่ได้เราก็ใช้น้ำหมักผลไม้รวมของเราที่เราหมักไว้น้ำหมักชีวภาพ แล้วก็ผสมกับ เวลาเราทำ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ใส่เชื้อไตรโคเดอร์มา ฆ่าเชื้อรา ใส่เข้าไปวิธีการผสมนะคะ อันนี้ไม่หวงสูตรนะคะใครจะนำไป ใช้ไปทำก็ได้นะคะส่วนสูตรของเรานี่ เราจะไม่หวงสูตรนะ ตอนนี้ โอ้โหลมแรง อันนี้พูดยาวเนาะพูดอธิบายให้ฟังว่า มันอย่างนี้อย่างนี้ดินของเรา ตอนนี้ แม่อองไม่มีขากล้องขากล้องก็ หลานเอาไปแต่ว่า แม่อองก็จะเพาะ ให้ดูเนาะวางเมล็ดตรงนี้ตรงนี้อันละ แม่อองจะวางอันละเม็ดอันละเม็ดนะคะเนี่ย มันก็มีกี่หลุม1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 7 7แถวแถวละ9เนาะ ถ้า10แถวก็70อันนี้7แถว เท่าไหร่อะ ลบออกแถวหนึ่ง53เนาะ53รู อันนี้53หลุมเนี่ยเราก็จะเพาะหลุมละเม็ดเท่านั้นแต่แม่อองจะใส่หลายยี่ห้อนะคะ จะเอา อย่างละ9ต้นแค่นั้นแหละอันนี้ สลัด อันนี้ผัก มอสแดงนะ อันนี้มอสแดง อะไร อันนี้แบบกอแดงอันนี้ใช้แบบว่า อันนี้ออกมาแล้วจะแดงนะคะต้นเขาจะแดงก้านแดง แล้วก็เอา เราจะกินไม่ทันเนาะเราก็จะทำไม่เยอะ อันนี้ เลด โอ๊ก แดงเข้มเลดโอ๊กแดงเข้มนะคะเลดโอ๊กแดงเข้มอันนี้ เมล็ดขาวเลดโอ๊กแดงเข้มเราก็จะใช้นิดเดียว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ คนถือเล็บดำไปหน่อยนะขออภัยเพราะว่าเรา เก็บขยะมาตะกี้ นี่แล้วก็ทำดินมา อันนี้กินโอ๊กกินโอ๊กกินโอ๊กเราก็จะใช้แค่9ต้น9เม็ดนะคะกินโอ๊ก3อย่างละ อันนี้ เมื่อกี้กรีนโอ๊ก อันนี้ วัด คัตเตอร์ฮอต คัตเตอร์ฮอต เอาไหนดี ผักกาดหอมแดง อันนี้ผักกาดหอมแดง อันนี้จะแดงๆ นะคะเนี่ย จะแดงๆ ต้นจะแดงๆ อันนี้เรดปัตตาเวีย เรดปัตตาเวีย อันนี้เรดปัตตาเวีย ตะกี้อะไรนะ ปัตเตอร์ฮอต ปัตเตอร์ฮอต ตะกี้ปัตเตอร์ฮอตเนาะ อันนี้ปัตเตอร์เวีย เออ ทำไมเม็ดคล้ายๆ กันเนาะ เดี๋ยว เม็ดคล้ายกันหมดเลย เม็ดขาวๆ เพื่อนๆ เม็ดคล้ายๆ กันหมดเลย เราจะปลูกอย่างละเก้าต้นเนาะ อันนี้เราซื้อมาห่อละ 20 บาท ก็ปลูกได้หลายเที่ยวแล้วยังไม่หมดเพื่อนๆ หลายเที่ยว เราอยากกินเวลาไหนเราก็เอามาเพาะ อยากกินเวลาไหนเราก็เอามาเพาะนะคะ อันนี้เราจะเพาะก่อน เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนๆ ดูเนาะ เราจะเอาลงหลุมก่อน ลมแรงจัง ไม่มั่นใจว่าเม็ดจะอยู่ไหม <laughs> เพราะว่าลมแรงจังเลย นั่งทำอยู่ข้างนอกโล่งๆ เนี่ย ที่โล่งๆ เลย นั่งทำอยู่ลมก็แรง เดี๋ยวเราไม่มีคนถือกล้องให้นะ เราจะวางกล้องไว้ก่อนแล้วค่อยส่องให้ดูเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้วางได้แถวหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหม เม็ดขาวๆ น้อยๆ เราจะชี้ให้ดูเนี่ย เม็ดขาวๆ น้อยๆ เนี่ย เราวางไปแล้ว เนี่ย พอวางไปเสร็จแล้วก็ใช้ไม้แตะลงไปหน่อยนึงนะคะ ใช้ไม้เนี่ยแตะลงไปหน่อยนึง แต่เขาจะไม่อยู่ลึกนะคะ อยู่ลึกเขาจะไม่ขึ้นนะคะ อยู่ลึกจะไม่ขึ้น นี่นะคะ แตะลงไป โอ้ย ลมพัด ลมพัดเพื่อนๆ แตะพอให้เขาอยู่กับ ติดกับดินนะคะ เนี่ย อันนี้พอแล้ว อันนี้ได้ไป เนี่ยเพื่อนทำแบบนี้แหละ แล้วเราก็รดน้ำ แต่นี้จะขอทำให้หมดก่อนเนาะ ขอทำ นี่นะคะ หลังจากเราวางเม็ดเสร็จแล้วก็มาดูค่ะ เห็นปะคะ เม็ดน้อยๆ เห็นปะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้จิ้ม ไม้ยาวๆ เนี่ย ไม้เสียบลูกชิ้นเลยค่ะ คมลงหน่อยนึงค่ะ คมลงหน่อยนึง แตะลง แตะลง บ่ให้เม็ดเขาไปริมๆ นะคะ ให้อยู่กลาง นะคะ แล้วก็จะคม เสร็จแล้ว อีก 2 วันนะคะเด้อ 2 วันเราจะมาดูกัน นี่ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำแบบนี้ วิธีรดน้ำนะคะเด้อ ใส่ขวดเนี่ย ขวดแล้วก็เจาะรู เอาเข็มเจาะค่ะ เนี่ย เจาะรูแบบนี้แล้วก็รดน้ำไปเลย เราถึงจะบ่แรงมากเนาะค่ะเด้อ บ่แรง บ่กระทบกระเทือนเขา นี่ค่ะ เม็ดเขาก็จะอยู่กลางตรงเก่าละค่ะ ตรงเก่าละ แม่อองถือกล้องคนเดียวเพราะว่าขากล้องบ่มี เอามือ บ่ แค่นี้ แล้วเราก็จะปิดไว้ ถ้าเม็ดของเขาฟูขึ้นมาแล้วก็กดๆ ลงเด้อเพื่อนๆ กดๆ ลง เม็ดเขาอาจจะเบา เนี่ย อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จการเพาะสลัดของเราแบบง่ายๆ ทีนี้แม่อองก็จะเอาเป็นกะมังนะคะเด้อ กะมังสีดำมาครอบไว้ นี่ จะครอบไว้อย่างนี้ ครอบไว้อย่างนี้ อีก 2 วันเราจะมาเปิดดูนะคะ อีก 2 วันจะมาเปิดดู เนี่ย ในไอ้ที่เราครอบไว้นี่ยังไม่ต้องรดน้ำนะ อีก 2 วันค่อยมาเปิดรด เราจะมาดูกันอีก 2 วันนะคะ เนี่ย คลิปนี้ก็ทำง่ายๆ เนาะ เพาะสลัด อันนี้ก็เพาะโหระพาไว้กำลังเริ่มงอกเนาะ งอกน้อยๆ โหระพา อันนี้ก็สลัดเพาะแบบใส่กระจาดไว้ กระจาดขนมจีน เราก็จะปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ โอ้ อันนี้ไม่ได้ หนักเกินไป หนักเกินไปนะเพื่อน ออกไว้อย่างนี้นะคะ นี่เป็นอันว่าเสร็จเนาะ อันนี้พรางแสงให้เขาก่อน 2 วันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามไว้ ในอีก 2 วันเราจะพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ